ซื้อเข้ามาหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้นไม้ทำเองค่ะ แม่ค้าป่วย ดอกแก้วไม่มีดอก ซื้อเข้ามาหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้นไม้ทำเองค่ะ แม่ค้าป่วย เห็นดอกไม้ไหมคะ รดน้ำต้นแก้ว เป็นกิ่งตอนนะคะของพี่สาว เพื่อนๆ ต้นไม้ขายค่ะ ตอนนี้ต้นไม้เราหมดแล้ว เพื่อนๆ ต้นไม้ขายค่ะ ตอนนี้ต้นไม้เราหมดแล้ว นี่ขายทำเอง ไม้ที่ ดูตั้งไกล ดิฉันก็เพิ่งจะเห็นนี่แหละค่ะ เห็นดอกไม้ไหมคะเพื่อนๆ ต้นไม้ขายค่ะ ตอนนี้ต้นไม้เราหมดแล้ว รดน้ำต้นแก้ว เป็นกิ่งตอนนะคะ นี่ไม้ทำเอง ไม้ที่ วันนี้แม่ค้าไปหาหมอ นี่พริกไทยเห็นไหมคะพริกไทยตรงนี้ดกมาก ดอกแก้วไม่มีดอก ดอกแก้วไม่มีดอก ซื้อเข้ามาหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้นไม้ทำเองค่ะ แม่ค้าป่วย วันนี้แม่ค้าไปหาหมอ นี่พริกไทยเห็นไหมคะพริกไทยตรงนี้ดกมาก รดน้ำต้นแก้ว เป็นกิ่งตอนนะคะ นี่ไม้ทำเอง ไม้ที่เป็น รดน้ำต้นแก้ว เป็นกิ่งตอนนะคะของพี่สาว ดูตั้งไกล ดิฉันก็เพิ่งจะเห็นนี่แหละค่ะ วันนี้แม่ค้าไปหาหมอ นี่พริกไทยเห็นไหมคะพริกไทยตรงนี้ดกมาก ของพี่สาว ไปซื้อเข้ามาหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้าไม้ทำเองค่ะ แม่ค้าป่วย ไปซื้อเข้ามาหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้าไม้ทำเองค่ะ แม่ค้าป่วย ของพี่สาว ของพี่สาว ดอกแก้วไม่มีดอก ของพี่สาว รดน้ำต้นแก้ว จะกิ่งตอนนะคะ ไปซื้อเข้ามาหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้าไม้ทำเองค่ะ แม่ค้าป่วย วันนี้แม่ค้าไปหาหมอ นี่พริกไทยเห็นไหมคะพริกไทยตรงนี้ดกมาก เพื่อนๆ ต้นไม้ขายค่ะ ตอนนี้ต้นไม้เราหมดแล้ว